สามก๊กตอนที่สามสิบสองเล่าปี่ได้ชีซีเป็นที่ปรึกษา เล่าปี่หนีมาพอเวลาเพลาพบเด็กเลี้ยงควายทักว่าเล่าปี่เล่าปี่นึกสงสัยว่ารู้จักได้อย่างไร เด็กเลี้ยงควายจึงพาไปพบอาจารย์สุมาเต็กโชครั้นสนทนากันสุมาเต็กโชว่าผู้มีสติปัญญามิสู้ไกลนัก อันฮกหลงกับฮองซูหากได้มาแต่ผู้หนึ่งก็สามารถครองแผ่นดินได้เล่าปี่ได้ครุ่นคิดนัก รุ่งเช้าจูล่งเที่ยวตามหาจนพบเล่าปี่จึงคำนับสุมาเต็กโชล่าออกมาพบชีซีเดินทำเพลงด้วยถ้อยคำแยบคาย เล่าปี่กริ่งใจว่าเป็นผู้มีสติปัญญา จึงเข้าสนทนาด้วยรู้ว่าเป็นชีซีจึงเชื้อเชิญเข้ามาทำการด้วยให้คุมบังคับบัญชาทหารทั้งปวง อยู่มาโจหยินลิเตียนซึ่งอยู่ณเมืองห้วนเสียรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่เมืองซินเอียจึงเข้ารบด้วย ชีซีเสนอแผนการให้จูล่งเข้าแก้กระบวนพยุหะแปดกุญแจทองของโจหยินแลให้กวนอูอ้อมเข้าตีเมืองห้วนเสีย โจหยินลิเตียนสู้มิได้จึงถอยหนีไปเมืองฮูโต ครั้นเล่าปี่ได้เมืองห้วนเสียแล้วได้เล่าฮองเป็นบุตรบุญธรรมให้จูล่งอยู่รักษาเมืองตัวเล่าปี่ชีซี กวนอูเตียวหุยกลับไปเมืองซินเอีย